ให้เสียงพากย์โดย DAIFUKU
ข้าไม่รู้อะไรเลยเจ้าตำราเจ้านายอาจอยู่ที่ไหนสักแห่ง เธอต้องอยู่ที่ที่มีปลาแน่ๆเลย โอ้ เงี้ยว เราอยู่ที่ไหนเจ้าตำราโอ้เจ้าปลา เฮ้ยปลาน้อยปลาน้อย <laughs> ไม่ เงี้ยว ฮะ โอ้ ฮะฮะ เงี้ยว พวกหนูนี่ระวังตัวเชียมัด เจ้าตำรานั่นยอดัน ฮะ ระวังด้วยพวก เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้น เข้าไปจัดการมันข้างในเลย เจ้ากับข้าเราทำได้ โล่ป้องกันรักษาบาดแผลกอดรัดไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ว้าวตอนนี้ล่ะสังหารสังหาร เอาล่ะหมดปัญหาแล้วกลับไปเดินลอยชายได้เงี้ยว ฮะ เราอยู่ที่ไหนอีกเจ้าตำรา โอ้ ไม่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 